เราก็จะมีคนดูแลหนึ่งคนคนที่สิบใช่ป่ะ แล้วก็บวกกับขอขั้นสั่งการ
อืมถ้ามีอาการ
แบบว่าขอรายงานคนที่ commander เงี้ย
อืม
ขอ
รายงานผู้ป่วย
วอเจ็ด ช่วยเหลือเคลื่อนย้าย
ขอรายงานผู้ป่วยคนที่เจ็ดเออ
ไปโรงพยาบาลนะ
ประมาณเนี้ยเหรอ
ก็คือพวกเนี้ยก็จะ น่าจะโฟกัส กลุ่มที่เคลื่อนย้ายน่าจะโฟกัสในกลุ่มของสีเหลืองกับสีแดง นะพวกสีเขียวเดินได้เองเลยว่าแล้วก็มีคนปฐมพยาบาลเนี่ย
อืม
นะอาจจะเรียกคนที่แบบว่า ใจรักนะถ้าเป็นเหตุการณ์จริงนะ ไม่ได้ว่าเราไปแข่งไปอะไรนะอาจจะเรียกคนแบบใจรักหรือไทยมุง
อืม
มาช่วยก็ได้คนสีเขียวฮะช่วยต๊อกบีดหรืออะไรอย่างเงี้ยช่วยยกขึ้นย้ายขึ้นรถอะไรเงี้ยเพราะเขาเดินได้เองถูกป่ะ เออแบบคอรถอะไรเงี้ยแต่เราจะทำทุกอย่างเราต้องรายงานให้ commander รู้ทุกครั้งเพื่อการสื่อสารที่ไปยันศูนย์สั่งการเรา หรือว่าศูนย์กู้ภัยไม่งั้นก็ศูนย์กู้ชีพฮะ ว่าผู้ป่วยอีกคนอะไรเงี้ย มันก็เป็นประมาณนี้นี่มันเป็นโครงแค่โครงสร้างนะรายละเอียดเราก็ ต้องฟังอาจารย์ณดาอีกทีณดา
อุ้ย มายุ่งกับกูอีก
ต้องฟังจากณดาอีกที แต่นี่มันเป็นแบบ แค่โครงสร้างคือว่า สิบเคสยี่สิบเคสถ้าไม่ใช่เคสต่ออย่างเงี้ย หรือเป็นอะไรเงี้ยก็ต้องใช้คนแค่เนี้ยเข้าใจว่าอยู่ในโครงสร้างแค่เนี้ย
มือจำมือได้นะ
ใช่ไหม
อืม
อืม ทุกอย่างอยู่ในโครงสร้างแค่เนี้ย
แค่ปีตัว
ใช่อาจจะเป็นเคสแบบที่แบบ
เราไม่เคยเจอเราไม่เคยซ้อม
เราไม่เจอบ่อยนักอะไรเงี้ยเคสผู้ป่วย
อืม
พวกลมชักอาจจะบวกของส่วนของว่า simple ซักประวัติญาติอะไรเงี้ยให้ละเอียด เพราะเราต้องหาจุดโฟกัสว่า
เขาลมชักเพราะอะไร
ว่าผู้ป่วยนั้นอ่ะ เป็นโรคอะไรถึงได้ชัก
อืม
หรือว่าขาดยาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราต้องหาจุดโฟกัสให้ไว เพราะการเคลื่อนย้ายเราจะได้นี่รายงาน เคสได้ถูกใช่ป่ะ
การเคลื่อนย้ายและการสื่อสาร
อาจจะได้สื่อสารประสานงานกันเพื่อการช่วยเหลือที่ที่ไวพออะไรเงี้ย อย่างอย่างอื่นเนี้ยก็มีขั้นตอนของมัน
แล้วแต่เหตุการณ์
อืม
ผกผันหน้างาน
แต่ก็ โครงสร้างอะ แค่นี้ครับ
เข้าใจ จบแล้ว
จบแล้วครับพี่ เดี๋ยวครับ